เปลี่ยนใหม่
ได้มาแล้วเตา
กดใส่อีก
คำหารถ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาท หารสี่
โอ้ยคน คนละห้าร้อยละ
คนละห้าร้อย ซื้อเตาใหม่ครับว่าได้ดังไฟแล้วนะ กำลังสิโซ่อยู่นะ เขากดใส่นี่บ่
กดแต่ตัวเนี้ยเราบ่รู้ว่า
นี่เด้
อ่ะดิ
อืม
พันหน่วยสิบร้อยพันพันความร้อนมันติ
มองนี่อันนี้มือ ลบลงว่ะ
อืมฮอดเท่าใด ฮอดร้อย
เมนูหยังเตาใหม่คือสิแซ่บจ้ะ
เฮ็ดเฮ็ดแกงกิน เฮ็ดคักแล้ววะ
เมนูเตาใหม่ไทยเนี่ย คือสิแซ่บเนาะเตาใหม่ <laughs> เมนูหยังก็
ต้องเป็น
ต้มเส้น ต้มเส้นใส่กระทะใหญ่เถอะวะ
ใส่อันนั้นห้ามตาย
โอ้ยเมนูหยังก่อน กะเพราทะเลบ่
รวมอย่างเดียวใส่หยังใส่อย่าง
กะเพรารวมมิตรเตาใหม่ มารีวิวเตาใหม่ซื่อเด้อนี่ครับเนี่ย ให้น้องๆเขาเฮ็ดกับข้าว เสียงก็แหบไปแห้งแล้วล่ะ โอ้เป็นตาแซ่บแต่ว่า หน้าตาเป็นตากิน แต่ว่า background ดำบ่ <laughs> สิได้เปลี่ยนกระดาษ background แล้ว เตาใหม่ร้อน โอเคอยู่ผ่านผ่านใส่ผ่านใส่ได้กับเตา หม้อทุกใบอยู่ เตาอันก่อนเนี่ยมันบ่ได้ใส่กับหม้อทุกใบเนาะมัน หม้อก้นบ่เรียบก็ใส่บ่ได้ อันนี้ต้องปิด ก่อนเลยแต่ว่าอย่าเพิ่งถอดปลั๊กนะครับ เพราะว่า พัดลมมันสิเป่าให้เตานี่เย็น บ่ให้ พวกอิเล็กทรอนิกส์ข้างใน ละลาย สะดวกสบายขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เสียผู้ละห้าร้อยสะดวกสบายนะ ดังไฟหนึ่งเขาอยู่เป็นอาทิตย์นะครับ <laughs> ดังไฟหนึ่งเขาอยู่เป็นอาทิตย์ ตอนนี้มีเตาหนึ่งเขาหุงเขาแล้วเฮ็ดกับข้าวแล้ว สะดวกสบายขึ้นมาแล้ว โอ้ขนาดนี้ยังฟดขนาดปิดยังยังเดือดอยู่เลยนะครับ เอา ขนาดปิดยังเดือดออกๆอยู่ไหมแสดงว่าฮ้อนแห้งอยู่ อันนี้พันแปดร้อยเก้าสิบบาทครับ แปดร้อยเก้าสิบเหรียญก็ซ้ำแปดร้อยเก้าสิบบาทบ้านเฮานั่นแหละ มารีวิวนะครับ ซื้อมามื้อนี้ครับผม เอามาเฮ็ดกับข้าวชีวิตเมืองนอกเนาะเฮ็ดกับข้าวต้องมีแนวเฮ็ดกับข้าวกินนะครับผมบ่เฮ็ดกับข้าวบ่ได้ สิบ่ได้ดังไฟอีกแล้วล่ะ <laughs> สิบ่ได้ดังไฟนะครับหลังจากดังไฟเป็นอาทิตย์นะครับผมบ่มีเวลาออกไปซื้อ สู้กับปลายเดือนนำแน่ล่ะ ตอนนี้ก็มีเตาเฮ็ดกับข้าวนึ่งข้าวหุงข้าวแล้วสะดวกสบายขึ้นมาแล้วครับผม สะดวกสบายขึ้นมาแล้วนะครับ ทุกมื้อนี้ก็ใช้ไฟฟ้าเบิดเนาะอิหยังก็ทันสมัยขึ้นมา ครับสะดวกสบายต้องรวดเร็วทันใจทันเวลาคือว่าน่ะ ทันใจทันเวลาเฮ็ดกับข้าวตื่นสายได้ก็ อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็ ดังไฟเอาแล้วผมครับผม มีหม้อหุงข้าวอยู่แต่ว่านึ่งข้าวเหนียวเราก็ไปดังไฟเอานะครับบ่มีเตาเตามันเสียครับผมอันนี้ก็เตาโอเคแล้ว ถือว่าผ่านนะครับ ตัวนี้ ราคาบ่แพงสะดวกสบายครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับผมมารีวิวเตาใหม่ซื่อดอกครับขอบคุณหลายๆครับกับชีวิตเมืองนอกครับสวัสดีครับ